ทราบหรือไม่ว่าอุปกรณ์เคลื่อนที่ที่คุณพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่น Smart Device หรือ Tablet สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอ GOT ได้ GOT หรือ Graphic Operation Terminal คือชื่อเรียกที่เราไว้ใช้เรียกหน้าจอ HMI ของ Mitsubishi Electric ค่ะ เชื่อว่าโอเปอเรเตอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะคุ้นชินกับการมอนิเตอร์หรือสั่งการทำงานเครื่องจักรโดยหน้าจอ HMI หรือ GOT ค่ะ การใช้หน้าจอ GOT นะคะ ถูกนำมาใช้แทนหลอดไฟ สวิตช์ไฟ และการแสดงผลสถานะต่าง ๆ นะคะ ที่ถูกติดอยู่ที่แผงควบคุม ซึ่งการใช้หน้าจอ GOT นะคะ จะช่วยลดในเรื่องของการ binding อุปกรณ์ ลดขนาดของแผงควบคุม อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานได้อีกด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดท่านไม่ได้อยู่ในไลน์การผลิต เมื่อเกิด alarm ขึ้น หรือถ้าต้องการจะมอนิเตอร์ท่านจะทำยังไง ในปัจจุบันนะคะไอตัวหน้าจอ GOT เนี่ยก็ถูกพัฒนาให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ โดยการพัฒนาฟังก์ชันการใช้งานให้มีความหลากหลายสำหรับตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้ท่านรู้จักกับฟังก์ชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหน้าจอ GOT นั่นก็คือฟังก์ชัน GOT Mobile นั่นเองค่ะ GOT Mobile นะคะก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งในหน้าจอ Touchscreen รุ่น GT25 และ GT27 ค่ะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมอนิเตอร์การทำงานของอุปกรณ์ หรือควบคุมเครื่องจักรผ่านหน้าจอ GOT ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ โดยการใช้เครื่อง PC หรืออาจจะใช้เป็น mobile device ต่างๆ ก็ได้ โดยนำเอาในเรื่องของระบบ IT ค่ะ เข้ามามีส่วนช่วยในการสื่อสารข้อมูลระหว่างกัน ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการใช้งานให้มีความหลากหลายและสะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตอีกด้วยค่ะ GOT Mobile นะคะจะช่วยให้สามารถมองภาพรวมในระบบการผลิตที่แสดงบนหน้าจอ GOT ผ่านอุปกรณ์ Mobile Device ได้สูงสุดถึง 5 ช่องทางค่ะ โดยอาศัยการเชื่อมต่อผ่านระบบเครือข่ายไร้สาย ซึ่งจะสามารถแสดงผลนะคะบนตัวอุปกรณ์ที่มีเว็บเบราว์เซอร์แอปพลิเคชัน เช่น IE Google Chrome และ Firefox ค่ะสำหรับในกระบวนการผลิตนะคะที่มีระบบ Clean Room อยู่นั้น GOT Mobile ค่ะ จะช่วยให้คุณสามารถดูสถานะการทำงาน รวมถึงควบคุมการทำงานผ่านหน้าจอ GOT Mobile โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในห้อง Clean Room ค่ะ คุณจะสามารถดูค่า alarm ที่เกิดขึ้นได้อย่างทันที เพื่อที่จะวิเคราะห์สาเหตุและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถลดเวลาในการหยุดเดินเครื่องจักรได้ด้วยค่ะ การแสดงผลด้วยอันดงทำได้ง่ายด้วย IQ Monozukuri ซึ่งเป็นแพ็กเกจโปรแกรมของ Mitsubishi ที่ใช้ร่วมกันกับ GOT Mobile ช่วยให้สามารถแบ่งปันข้อมูลกับสายการผลิตอื่น ๆ ซึ่งหากเกิดปัญหาขึ้นจะสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการเก็บค่าข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างการผลิต ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับฟีเจอร์พื้นฐานนะคะ บนฟังก์ชันของ GOT Mobile ค่ะ 1. รองรับเว็บเบราว์เซอร์ทั้งบน PC และ Mobile Device 2. GOT 1 เครื่องค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้พร้อมๆกันเนี่ยสูงสุดถึง 5 เครื่องเลยค่ะ และ 3 ค่ะ ในส่วนของการออกแบบหน้าจอนะคะ ผู้ใช้งานสามารถออกแบบให้เหมาะสมกับขนาดของตัวอุปกรณ์ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ GT Designer 3 ค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อ GOT Mobile ในการเชื่อมต่อ GOT กับอุปกรณ์ Mobile Device และ PC นะคะ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณไร้สาย โดยจะต้องมีการต่อระหว่าง GOT กับเราเตอร์ผ่านสัญญาณ wireless ค่ะ เมื่อเชื่อมต่อ GOT ได้แล้ว เราจะทำการตั้งค่า IP address กันต่อ ซึ่ง IP address ตัวนี้จะเป็นของ GOT นะคะ เพื่อเราจะต่อไปที่เว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ในส่วนของการดูสถานะการทำงานและควบคุมการทำงานของหน้าจอนั้น จะต้องทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์กับเราเตอร์ให้อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน จากนั้นจึงพิมพ์ IP address เพื่อเชื่อมต่อกับ GOT ต่อไป เป็นยังไงบ้างคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้ไอเดียแล้วก็มองเห็นคอนเซปต์ของตัว GOT Mobile มากขึ้น นี่สิถึงจะเรียกว่าเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 โดย Solution eFactory ภายใต้คอนเซปต์ Connect Everything ค่ะ คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวมิวมีตัว demo มาให้เห็นกันนะคะ ว่าของจริงเราจะต่อมันยังไงไอตัว Mobile Device กับหน้าจอ GOT เราจะ Connect มันยังไง ติดตามต่อในคลิปถัดไปค่ะ